ก่อนอื่นนะครับ ผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีทุกท่านก่อนนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ท่านก็สู่รายการ บี เอส เอส ทัวร์สัญจรอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็ออกมานอกพื้นที่นะครับ ก็จะมีเสียงธรรมชาตินะครับ รถวิ่งรถอะไรก็เหมือนเดิมเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำระบบซอฟต์แวร์นะครับ ตัวโปรแกรมบริหารร้านอาหารนะครับ สั่งงานผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ที่กำลังเป็นที่นิยมณปัจจุบันนี้นะครับ หากใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ การทำงานของตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ไม่ยุ่งยากนะครับ ก็คือมันจะมีเพิ่มเข้ามาก็คือระบบ Delivery นะครับ การระบบผ่าน ไลน์ นะครับ ส่งเมสไปทาง ไลน์ ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เป็นที่นิยมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะแนะนำตัวตัวของซอฟต์แวร์และหัวข้อหลักๆก่อนนะครับ ว่าทำงานยังไงนะครับ หากท่านสนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาชมย้อนหลังได้ที่นะครับ เว็บไซต์ของทาง บี เอส เอส โดยตรงนะครับ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอส เอส ขีดกลาง คอม ดอท คอม นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของตัว รายงานต่างๆนะครับ การทำงานต่างๆ แล้วก็สามารถโทรติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ หก หนึ่ง ห้า สี่ สาม สอง เช่นกันนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรา จะเข้ามาเข้าสู่การสาธิตการทำงานกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเข้ามาที่หน้าตัวของตัวโปรแกรมของเรานะครับ จะแบ่งออกเป็นสามหมวดหลักๆนะครับ หมวดแรกก็คือเป็นหมวดหน้าของร้านอาหารนะครับ หมวดที่สองจะเป็น System ของการแอดมินนะครับ ว่ามีออเดอร์เข้ามาหรือเปล่าครับ เราลองเข้าไปดูครับ อ่าเราก็จะใส่รหัส อันนี้เป็นรหัสของผู้ดูแลที่ที่ร้านนะครับ อ่า เป็นตัวรับออเดอร์นะครับ ว่าออเดอร์เนี้ย ยังไม่มีออเดอร์เข้ามานะครับ ก็จะเป็นลักษณะการทำงานของตัวซอฟต์แวร์นะครับ ว่าวันนี้ยังไม่มีการสั่งอาหารเข้ามาครับ ออเดอร์ก็จะเป็นศูนย์อยู่นะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็น Delivery Online นะครับ เป็นการของเมนูนะครับ ที่เราเอาขึ้นเว็บไซต์ของเรานะครับ กรณีลูกค้าเข้ามาปุ๊บเขาสามารถสั่งออนไลน์ได้เลยนะครับ อ่า นี่เป็นอีกหมวดหมวดหมู่หนึ่งนะครับ จะสังเกตนะครับ ก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆ ขึ้นมาเป็นเมนู และเมนูนี้สามารถใส่รูปภาพได้ด้วยนะครับ กรณีนะครับ เช่น ถ้าเรามีรูปภาพเราก็ใส่เข้าไป ถ้าเมนูเราไม่เยอะนะครับ เราสามารถใส่รูปไปนะครับ ลูกค้าก็สามารถเห็นได้ว่าหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เมนูมีอะไรบ้างนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะครับ สามารถเลื่อนได้นะครับ เมนูเราสามารถใช้ได้หลายๆอย่างนะครับ เมนู ได้หมดนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ผมจะขออนุญาตเข้าไปที่ระบบซอฟต์แวร์ก่อนนะครับ ผมเข้ารหัสของพนักงานแคชเชียร์นะครับปึ๊บ หลังจากเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ เราจะเห็นของโต๊ะเราจะเป็นลักษณะลูกค้านะครับ แปลนแบบแปลนโต๊ะนะครับว่าเรามีกี่โต๊ะกี่โต๊ะนะครับ แล้วก็จะมีหมวดของห่อกลับบ้านนะครับ ตัวนี้เราจะเอามาใช้ในการของ Delivery นะครับ ตัวที่เป็นห่อหนึ่งห่อสองห่อสามนะครับ ถึงห่อสิบนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการทำงานให้ดูนะครับ การสั่งงานไม่ยุ่งยากครับ สั่งงานง่ายมากนะครับ ให้เราเปิดโต๊ะนะครับ แล้วก็สั่งออเดอร์ได้เลย กรณีลูกค้ามาทานที่ร้านนะครับ ก็สั่งได้งานปกติเหมือนที่เราเคยทำกันทั่วไปนะครับ เรื่องหมวดหมู่ของอาหารนะครับ กดเข้าไปนะครับ เป็นข้าวราดหน้าทะเลของอะไรนะครับ ถ้าเป็นหมูก็ใส่ข้าวหมูเข้าไปก็ได้ เป็น option เสริมนะครับ ก็กดยืนยัน เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับอขอสักอย่างหนึ่งทะเลกระเทียมนะครับ เราก็ใส่เข้าไป ทะเลกระเทียมกดเข้าไปได้เลย นะ หลังจากนั้นพอเราสั่งอาหารเรียบร้อยเรากดส่งครัวครับ ข้อมูลทุกอย่างจะปริ้นเข้าไปที่ครัวนะครับ จะปริ้นเข้าไปที่ครัวครัวก็สามารถทำออเดอร์ได้เลยนะครับ ให้เราสังเกตนะครับว่าทำไมสีจะมีสองสีสีนี้ก็คือว่าลูกค้าที่เราสั่งเมื่อสักครู่ครับกำลังนั่งทานอยู่นะครับรออาหารกำลังนั่งทานอยู่นะครับ ถ้าเรามาดูอีกโต๊ะหนึ่งนะครับ สีแดงสีแดงคือกรณีลูกค้าสั่งเช็คบิลแล้วนะครับ ตัวนี้คือสั่งเช็คบิล นะครับ สั่งเช็คบิลแล้วแต่ยังไม่ได้เก็บตังค์นะครับ คือเอาบิลไปเก็บเรียกเก็บที่โต๊ะเฉยๆนะครับ จะมีสองระบบด้วยกัน นะครับ อันนี้เป็นระบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ถ้าเก็บเงินก็ง่ายมากเลยนะครับ กดเข้าไปแล้วก็ชำระเงินได้เลยนะครับ ชำระเงินก็ นะครับ ก็จะเป็น ชำระเป็นเงินสดก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็รับเงินมาเท่าไหร่แล้วก็ใส่เข้าไปสมมติห้าร้อยนะครับ กดเข้าไปห้าร้อยแล้วก็ยืนยันได้เลย นะครับ ก็จะมีปริ้นใบเสร็จขึ้นมานะครับ หรือถ้าเราไม่ปริ้นเราก็ กดออกไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องพิมพ์นะครับ ใบเสร็จก็จะปริ้นออกมาเรียบร้อยนะครับ หากเราต้องการโต๊ะอื่นเข้ามาเราก็ทำงานได้เช่นกันนะครับ โต๊ะหกผมครับผมสั่ง ผัดกะเพรา นะครับ ขอยืนยันทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้าวผัดหมูนะครับ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็สั่ง ส่งออเดอร์เข้าครัว นะครับ อ่านี่เป็นการสั่งอาหารง่ายๆนะครับซึ่งโปรแกรมเราก็ทำงานได้อยู่แล้ว เป็นเรื่องปกตินะครับ คือทุกที่ทำได้หมด ทีนี้เรามาดูวิธีการย้ายโต๊ะนะครับ ผมจะเอาเป็นฟังก์ชันพื้นฐานก่อนที่เราจะไปสู่ ระบบ Delivery นะครับ เป็นตัวโปรโมทของเรานะวันนี้นะครับ เป็นตัวโปรโมชั่นตัวใหม่นะครับอ่ะเรามาย้ายโต๊ะกันก่อนครับ เราไปที่โต๊ะหกนะครับ กดย้ายโต๊ะได้เลยนะครับ เลือกโต๊ะปลายทางที่เราต้องการ เช่นหกมาที่สิบเอ็ดเราก็กดไปที่สิบเอ็ดนะครับ แค่นี้ครับ เสร็จสิ้นแล้วครับ ก็เปิดโต๊ะดูได้นะครับ จากโต๊ะหกมาโต๊ะที่สิบเอ็ดนะครับ ย้ายง่ายมากเลย หรือจะรวมโต๊ะก็ได้นะครับ ผมจะอนุญาตขออนุญาตนะครับ รวมโต๊ะสามมาเป็นโต๊ะสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่โต๊ะสาม นะครับ กดย้ายโต๊ะแล้วมาที่โต๊ะที่สิบเอ็ดอ่าสังเกตยอดจะเข้ามารวมกันหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลย เพียงเท่านี้นะครับ ง่ายมากสำหรับการ ย้ายโต๊ะรวมโต๊ะแยกโต๊ะนะครับ ทีนี้วิธีการผมขออนุญาตสั่งอาหารอีกโต๊ะหนึ่งนะครับ จะสาธิตวิธีการรับเงินให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ส่งครัวนะครับ เป็นมาตรฐานแล้วก็ขออีกโต๊ะหนึ่งนะครับ ปู อ่าโอเค คือตอนนี้เราเปิดเปิดขึ้นมาทั้งหมดสามตัวนะครับ ก็จะมีการชำระเงินนะครับ ก็จะมีชำระเงินเป็นเงินเป็นเงินสดที่เราทำให้ดูสักครู่นะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปสมมติหกร้อยบาท อ่าเรากดหกร้อยบาทแล้วก็ยืนยัน นะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่คือชำระเงินสดแบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่สองนะครับ การชำระผ่านบัตรเครดิต เราก็กดเข้าบัตรเครดิตเข้าไปเลยนะครับ แล้วกดรับเงินเช่นกันนะครับ ก็จะมีตัวเลขขึ้นเรียบร้อยนะครับ เรารูดผัดบัตรผ่านเครื่อง อี ดี ซี เสร็จแล้วก็กดชำระเงินได้เลยนะครับ ขั้นตอนแบบที่สามนะครับ ก็กดเข้าไป อ่าสามร้อยกว่าบาทนะครับ เลือกเป็น เป็นค้างชำระหรือฟรีรับรองก็ได้ แล้วก็ถ้าฟรีรับรองเราก็ใส่เข้าไปนะครับ รับรองใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เขียนทางไลน์ท้ายบิลนะครับ ว่ารับรองใคร จะเหมือนกับบัตรเครดิตครับคล้ายๆกัน นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ และจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นไฮไลท์ของเรานะครับ ก็คือ อ่า จะมี เงินโอนนี่คือกรณีลูกค้า ชำระผ่านการสั่งจองนะครับ ก็จะเป็นเงินโอนนะครับ เดี๋ยวเรามีไฮไลท์ของเราตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู อ่าเช่นนะครับ เช่น เป็นไฮไลท์เลยนะครับ สามารถลูกค้าเอาไปใช้งานได้ครับ ไม่ว่าจะกรณีที่ว่าขายบัตรสมาชิกหรือ member นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่าเช่นนะครับ ผมปุ๊บอ่าผมมีสมาชิกของผมอยู่แล้วนะครับ เป็นขาย member นะครับ ซึ่งใน A เนี่ยใน A เรามีเงินในกระเป๋านะครับ เป็นการเติมเงินนะครับ ขายกิฟอ่าเราขายบัตรบัตรหนึ่งกระเป๋าเขามีเท่าไหร่เราก็ใส่เงินเข้าไปได้เลย เรากดเลือกเข้าไป เลือกของเขานะครับ ก็จะมีชื่อเขาว่าชำระเงินจากกระเป๋า หรือจะรับเงินสดนะครับ ถ้าเป็นสมาชิกธรรมดาเราก็เขียนเป็นรับเงินสด แต่นี่ผมจะทำให้ดูก่อนนะครับว่า เราชำระเงินจากกระเป๋าสำหรับลูกค้าเติมเงินแล้วนะครับ เราก็กดเข้าไปชำระจากกระเป๋านะครับ เขาจะหักเงินจากที่ลูกค้า มีอยู่นะครับว่า เหลือเท่าไหร่ใช่นะครับ เช่นนะสังเกตนะครับเนี่ยใน A ก็จะลดลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะไม่มีละ แต่ถ้าเป็นสมาชิกเฉยๆนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเป็นสมาชิกส่วนลดธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ได้เติมเงินก็สามารถลดได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน ที่ลูกค้าจะไป apply เป็นการทำงาน ลักษณะการขายบัตร อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ ก็ขายเงินในกระเป๋าสมมติแอดมินนะครับ ผมต้องการเติมเงินให้แอดมินนะครับ ที่ สองพัน บาท ผมก็เติมไปเลย สองพัน บาทนะครับ เป็นการขายบัตรนะครับ ยืนยันปุ๊บ อ่าก็จะเติมเงิน สองพัน เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นลูกค้าจะมาทานเขาก็สามารถใช้ชื่อของเขาได้เลย เขาไม่จำเป็นต้องพกเงินสดมานะครับ ให้หักจากบัตรได้เลยนะครับ หรืออนาคตเราอาจจะโปรโมชั่นมี ส่วนลดมีอะไรสำหรับสมาชิกท่านนี้ว่าเติม สองร้อย นะครับ คุณได้ฟรีอีก หนึ่งร้อย บาทอะไรก็ได้นะครับ เป็นโปรโมชั่นเสริมเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นสำหรับลูกค้านะครับที่จะเอาไป apply ซึ่งโปรแกรมสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับ ในการใช้งานนะครับ ไม่ยุ่งยากใช้งานง่ายนะครับ อ่าต่อมานะครับเราก็จะมา แนะนำระบบ การสั่งอาหารแบบออนไลน์ครับที่ผมพูดสักครู่นะครับเป็นตอนนี้เป็นที่นิยมมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บริษัทในเครือที่ว่าสั่งอาหารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แมน Grab Food Panda Food อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นลักษณะนั้นนะครับ แต่ของเรานะครับ เราสามารถ apply เอามาทำเป็นของเราเองนะครับ เราไม่ต้องจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับกลุ่มเหล่านี้นะครับ เราให้ลูกค้าสั่งผ่านเว็บไซต์เราขึ้นมาเลยโดยตรงแล้วเราค่อยจัดส่งให้ลูกค้าหรืออาจจะผ่าน Messenger ของเราเองก็ได้ที่ร้านหรือให้เป็นวินมอเตอร์ไซค์หรืออะไรที่เขารับจ้างส่งด้วยก็ได้นะครับ เป็นค่าส่งต่างหากสำหรับค่าอาหารเราก็ไม่ต้อง เราขายอาหารหน้าร้านได้เลยปกตินะครับ ลูกค้าจะรู้ว่าอ๋อเราขายราคานี้อยู่แล้วนะครับ ส่วนค่าส่งก็เป็นอีกค่าหนึ่ง นะครับ การคำนวณส่งเข้าไปนะครับหนึ่งก็คือง่ายต่อการใช้งานมากนะครับ ลูกค้าก็ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มอะไรหลายๆขั้นตอนนะครับสองก็คือเราไม่ได้บวกอะไรเพิ่มเลยยกเว้นค่าส่งอย่างเดียวนะครับ ลูกค้าก็สามารถที่จะรู้ได้ว่า ราคาของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ ขั้นตอนการทำงานไม่ยุ่งยากครับง่ายๆมากเลยนะครับ เพียงแค่เรานะครับเอาตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ ไปวางไว้เซิร์ฟเวอร์ที่เช่าซื้อโปรแกรมเราแล้วเนี่ยจะมีโปรแกรมตัวนี้นะครับ ขึ้นอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับตัวเว็บของเรานะครับเออผมลืมบอกไปว่าการที่เราจะใช้ตัวนี้ได้เราต้องมีเช่าเซิร์ฟเวอร์รายปีด้วยครับ ปีหนึ่งก็ประมาณ สองถึงสามพัน บาทนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ก็เช่าเสร็จปุ๊บเราก็โปรแกรมตัวนี้ทั้งหมดเลยไปวางไว้บนเซิร์ฟเวอร์เรานะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำเว็บไซต์ให้ลูกค้าคลิกเข้ามานะครับ เลือกเมนูอาหารนะครับ เช่นนะครับ ผมว่าลูกค้าเข้ามาผมก็สั่งเลยอ่า ออเดอร์นะครับหนึ่งอย่างสั่งเพิ่มไหมสั่งเพิ่มนะครับแล้วก็จะสั่งอะไรอีก สั่งมักกะโรนีนะครับ สั่งเข้าไปนะครับสมมติลูกค้าท่านเนี้ยสั่งสองจานนะครับสองอย่างนะครับ ก็รวมกันเรียบร้อยลูกค้าก็เห็นอ๋อทั้งสิ้นแล้วแล้วค่าส่งต่างหากแยกนะครับทำการสั่งซื้อนะครับ ถ้ากรณีลูกค้าเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับ เช่นหนึ่ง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 นะครับหนึ่งหนึ่งเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็สามารถค้นหาได้นะครับ อ่าไม่มีสมาชิกอ่าเพิ่มหนึ่งอีกตัวหนึ่งอ่าหนึ่งตัว นะครับ ก็จะขึ้นชื่อของสมาชิกท่านขึ้นมานะครับ ว่าลูกค้าเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับ หนึ่ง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 ใน A ใน A นะครับ นี่คือกรณีลูกค้าสมาชิกนะครับ เราก็กด pre-order ได้เลย อ่า ปึ๊บ บางอ่า สังเกตไหมครับว่าจะมีลายเด้งขึ้นมา อ่า อันนี้คือลูกค้าทางร้านก็สามารถเช็คได้ อ๋อ มีออเดอร์เข้าใหม่เข้ามาแล้วนะครับ เราก็โทรไปยืนยันกับลูกค้าว่า อ่า คุณได้สั่งออเดอร์นี้เข้ามานะครับ เป็นออเดอร์อะไรบ้างนะครับ โทรยืนยันได้เลย เราจะรู้ได้ไงว่าออเดอร์อะไรบ้างในเมื่อ ลูกมี message ขึ้นมาชื่ออย่างนี้นะครับ ให้เราอ่าแอดมินเขาจะมาดูที่ Restaurant Land นะครับ ว่ามีออเดอร์ใหม่เข้ามา ตัวนี้ครับ กดเข้ามาปุ๊บก็จะมีชื่อนะครับ คนรับงานหน้างานนะครับ ตรงโฟลเดอร์เขาจะบอกว่าโอเค ลูกค้าท่านนี้ชื่อนี้เบอร์โทรนี้นะครับ สั่งอะไรไปบ้างนะครับ เราจะเห็นด้านหน้านะครับ สั่งอะไรไปบ้างนะครับ พอเราเห็นแล้วเราก็โทรบอกลูกค้ายืนยันข้อมูลในการสั่งซื้อนะครับ ว่าลูกค้าจะใช้วิธีการโอนหรือวิธีการอะไรก็แล้วแต่นะครับ หลังจากยืนยันเสร็จปุ๊บก็ มีการก็คือต้อง confirm เข้าครัวอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าลูกค้าอยากสั่งซื้อแล้วนะครับ ก็ผู้รับออเดอร์ก็จะ confirm ปุ๊บนะครับ confirm ไปเป็นห่อที่เท่าไหร่เราก็ว่าไปนะครับสมมติห่อที่หก อ่าเพราะเรารู้จากนี้ได้นะครับ ว่าห่อที่เท่าไหร่นะครับ ว่าเรามีไม่มีนะครับเราอ่าวิธีการก็คือเช็คนี้กันว่า มีคิวว่างหรือไม่ว่างอยู่นะครับอ่าตอนนี้เราว่างทั้งสิบคิวเลยนะครับ ก็เข้ามาเช็คได้นะครับแอดมินก็เช็คได้ แล้วก็มาที่ห่อไหนห่อหนึ่งเลยครับ สมมติห่อที่แปดนะครับ หลังจากเราเลือกห่อแปดเสร็จปุ๊บให้เรากด send to printer ครับพอกดตัวนี้ปุ๊บนะครับ ข้อมูลจะปริ้นเข้าไปสู่ครัวทันทีนะครับ ครัวก็จะทำงาน ทำเมนูได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ พอขึ้นข้อมูลครับว่าบันทึกข้อมูลเรียบร้อยเรากดตกลงได้เลยครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่มีการ บันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะสังเกตจะไม่มีแล้ว ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าบันทึกแล้วจริงๆนะครับ เราลองเปิดโต๊ะดู นะครับ เราจะสังเกตนะครับว่า จะมีตรงนี้อยู่นะครับ เป็นห่อ อ่านี่คือเราเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนของ front นะครับ ส่วนของแคชเชียร์สามารถเข้ามาเช็คได้นะครับว่า ลูกค้าสั่งห่อเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ หลังจากครัวทำเสร็จแล้วแจ้งการทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ กดปริ้นออกมาเรียบร้อยจะสังเกตว่าจะมีชื่อนะครับ ลูกค้านาย เอ ขึ้นมาที่สั่งเมื่อสักครู่นะครับ พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาเราปริ้นขึ้นมาเนี่ยหัวบิลจะเป็นชื่อของคนนี้เลยนะครับ เวลาไปส่งลูกค้าก็จะมีชื่อเรียบร้อยชื่อที่อยู่ตามที่เราได้บันทึกไว้นะครับ สมมุติว่าลูกค้าครัวทำเสร็จปุ๊บนะครับ การชำระเงินก็ไม่ยากครับ กดลูกค้าโอนนะครับ กดรับเงิน กดรับเงินปุ๊บแล้วก็ชำระเงินได้เลยนะครับ ก็จะมีปริ้น นะครับ เป็นใบเสร็จขึ้นมาพร้อมกับหัวบิลที่เป็นชื่อลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็จะไปส่งให้ลูกค้าได้เลยนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ อันนี้คือกรณีที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ ถ้าเป็นลูกค้าใหม่นะครับ ขออนุญาตอีกทีหนึ่ง เอ๊บผมขออนุญาตสั่ง เป็นอาหารจานเดียวนะครับ กุ้งกะเพรานะครับ add order เหมือนเดิมนะครับ สั่งเพิ่มนะครับ สลัด มีไหม สลัดนะครับ เป็นเชฟสลัด ออเดอร์ นะครับ สั่งเพิ่มอีกสักอย่างหนึ่งนะครับ ผัด อ่า สมมุติผมสั่งสามอย่างนะครับ แล้วก็ลูกค้าทำการสั่งซื้อนะครับ อันนี้คือลูกค้าที่สั่งผ่านเว็บเรานะครับทำการสั่งซื้อปุ๊บนะครับ แต่เป็นลูกค้าใหม่นะครับ เราก็ใส่ชื่อไปเลยนะครับ เช่น นาง เช่นอะไรอะ นางสาวนะครับ นางสาว ทดสอบ ทดสอบออนไลน์นะครับ ที่อยู่ที่จัดส่งนะครับ อันนี้ลูกค้าก็จะพิมพ์ไปส่งที่ไหนอะไรก็ว่ากันไปห้าห้าห้าสมมุตินะครับ อีเมลนะครับ ถ้ามีก็ใส่เข้าไปนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าไม่มีลูกค้าก็ไม่ต้องใส่ ส่วนเบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้อันนี้ลูกค้าต้องใส่อยู่แล้ว หลังจากนั้นก็กดเป็นออเดอร์เช่นเดียวกันนะครับ จะสังเกตนะครับว่าตัวของ ไลน์ Notify นี่ก็จะเด้งขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะรู้ทันทีนะครับ ที่ร้านก็จะรู้ทันทีว่าอ๋อตอนนี้มีออเดอร์ใหม่เข้ามาแล้วนะ ลูกค้าชื่อ คุณทดสอบออนไลน์นะครับ เบอร์โทรครับทางร้านก็โทรไป confirm ลูกค้าว่า ลูกค้านะครับ ได้ทำการสั่งซื้ออาหารมา มีเมนู หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามนี้นะคะ ต้องการชำระเงินแบบไหนคะอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถ confirm ได้นะครับ หลังจาก confirm ตัวของสินค้ากับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าโอเคโอนเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เสร็จสิ้นขั้นตอนแล้วนะครับ ก็ ทางหน้าร้านนะครับ ก็ทำการ Office confirm รายการสินค้านะครับ ให้ลูกค้านะครับว่า ลูกค้าคนเนี้ย นะครับทำการสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วโอนเงินเรียบร้อยแล้วก็ send to printer ได้เลยนะครับ ก็คือส่งเข้าครัวได้ทันทีนะครับ หลังจากเราส่งเข้าครัวได้สักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะมีข้อมูลบันทึกว่าบันทึกข้อมูลการทำงานเรียบร้อยแล้วกดตกลงได้เลยนะครับ จะสังเกตนะครับจะไม่มีขึ้นอะไรแล้วครับ คือลูกค้าเรียบร้อยแล้ว มีการส่งเรียบร้อยนะครับ อ่า อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูโต๊ะนะครับ ว่ามีการส่งข้อมูลมาหรือยังนะครับ อ่าห่อหกนะครับ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือลูกค้านะครับที่ทำเมื่อสักครู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทางครัวเขาทำเสร็จเรียบร้อยก็ส่งให้แคชเชียร์นะครับ ว่าห่อหกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ลูกค้านะครับ แล้วก็จะ กดรับเงินนะครับ เป็นเงินโอนแล้วก็ใส่เงินโอนเข้าไปเลย เท่าไหร่เจ็ดร้อยอ๋อเงินโอนเนาะขออนุญาตนะครับ กดเงินโอนนะครับ เงินโอน ก็จะมีขึ้นเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ แต่ถ้ากรณีเราเก็บเงินหน้าร้านเราอาจจะ ใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็เป็นเก็บเงินหน้าร้านก็ได้นะครับ จะเป็นเงินสดเงี้ยแล้วก็ปริ้นเงินสดไปให้ลูกค้าเลยนะครับ แล้วก็ ใส่ยอด เท่าไหร่ก็ว่ากันไปได้เลยครับ เช่นนะครับ เจ็ดร้อยอ่าสมมติเจ็ดร้อยนะครับ แล้วค่อยไปเก็บเงินหน้างานนะครับ ก็ทอนตามนี้ไปนะครับ หรือจะใส่ยอดตามนี้เลยก็ได้นะครับ หก เก้า สี่จุด สี่สามอ่าแล้วก็ใส่ตามนี้ก็ได้ นะครับ ก็ใส่เข้าไปได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ อ่า แล้วก็เอาเงินใบเสร็จนี้ไปเก็บเงินลูกค้านะครับ อาจจะ remark ไว้ว่ายังไม่ชำระเงินก็ได้นะครับชำระเงินสด แต่ส่วนใหญ่ก็คือลูกค้าจะเป็นถ้าสั่งออนไลน์นะครับ ลูกค้าจะโอนมากกว่านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ ที่เราได้ทำขึ้นมาสำหรับลูกค้านะครับ เพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านมากนะครับ ที่ต้องการระบบให้ลูกค้าสั่งออนไลน์นะครับ โดยที่ไม่ต้องผ่าน ไลน์ แมน ไม่ต้องผ่าน Panda Food ไม่ต้องผ่าน Grab Food อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือสั่งเองเลย แล้วก็สั่งผ่านทาง ทางร้านได้เลยนะครับ แล้วก็ทางร้านก็จะทำการส่งให้เรียบร้อยนะครับ โดยเชื่อมต่อกับระบบ ไลน์ นะครับ เชื่อมต่อกับระบบ ไลน์ นะครับ ตัวนี้นะครับทำให้การทำงานได้ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นก็คือว่าทุกอย่างเป็นขั้นตอนของการทำงานได้เลย ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สามนะครับ ก็สามารถรู้ได้ทันทีว่าอ๋อลูกค้าสั่งแล้วขึ้นออเดอร์แล้ว Delivery แล้วต้องทำการยังไง ต้องทำการยืนยันอีกครั้งนะครับ ว่าลูกค้าโอนเงินแล้วถ้าจะโอนเงินแล้วทำยังไงก็คือมาปริ้นแล้วก็ส่งขั้นตอนสุดท้ายนะครับสำหรับ Delivery ร้านไหนที่ต้องการ Delivery นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็สามารถ ทำงานได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ยุ่งยากนะครับ ง่ายมากนะครับ การส่งข้อมูลการอะไรก็สะดวกและรวดเร็วนะครับ ในการทำงานนะครับ ส่วนระบบรายงานต่างๆนะครับ เราก็เข้ามาดูได้ปกตินะครับ ว่ารายงานเราจะดูอะไรได้บ้างนะครับ เรากดเข้าไปที่เปิดโต๊ะก็ได้ครับ ตรงไหนก็ได้ เราจะมีขึ้นคำว่ารายงานด้านบนนี้นะครับ นี่ถ้าเป็นของอ่ากดเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะมีรายงานนะครับว่าวันนี้เรา เราขายอะไรไปบ้างนะครับ คือรอบบิลของเราครับเป็นเป็นรอบบิลนะครับ ขายอะไรไปบ้างกำหนดเป็นรอบบิล แต่ละบิลขายอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมีบอกหมดเลยนะครับ เราสามารถเช็คดูได้ครับ วันนี้ขายเท่าไหร่ยอดเท่าไหร่นะครับ รอบบิลนี้นะครับ มีห่อไปกี่ห่อนะครับ เปิดโต๊ะขายนะครับ ก็จะมีบอกนะครับ เรียบร้อยเงินสดเงินโอนนะครับ รับรอง สรุปการขายทั้งวันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะมี มีบอกเช่นเดียวกันนะครับ การขายอาหารนะครับ ตัวไหนเป็นยังไงนะครับ ก็จะมีบอกเช่นเดียวกันหมวดหมู่ครับ หมวดหมู่ไหนอาหารเป็นอย่างไรครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ รายชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงไหนขายดีไม่ดีก็ก็สามารถเคสเฟสได้นะครับกำไรรายวันถ้าเราใส่คอสต้นทุนไปนะครับ เราก็สามารถรู้ได้ว่าแต่ละวันเรามีกำไรเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ถ้าเราใส่ถ้าเราไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ รายเดือนรายปีนะครับ ในส่วนของคะแนนลูกค้านะครับ สมาชิกถ้าเราต้องมีการเก็บข้อมูลสมาชิกลูกค้า เราก็สามารถใส่เข้าไปได้นะครับ ว่า อาหารจานนี้ควรให้กี่คะแนนคะแนนนะครับ ลูกค้าสั่งซื้อได้กี่คะแนนนะครับ เป็นการสะสมคะแนนก็ได้นะครับ เพื่อการแลกสิทธิ์แลกซื้อ หรือการกำหนดสิทธิ์การทำโปรโมชั่นต่างๆของทางทางร้านค้านะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาก็เป็นพวก การเติมเงิน wireless นะครับ ว่าไม่มีลูกค้าเติมเงินไหมครับ ตัวนี้เป็นที่ผมบอกครับ เป็นการขายบัตรนะครับ ถ้าเกิดเราขายไปนะครับ เท่าไหร่เราก็เติมได้เท่านั้นนะครับ ลูกค้าอาจจะทำโปรโมชั่นอย่างอื่นได้นะครับ การดูรายงานเราก็มีค่อนข้างจะครบนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการระบบนะครับ ร้านอาหารแบบระบบออนไลน์นะครับ ผ่านเว็บไซต์นะครับ ตัวนี้เป็นสินค้านะครับ โปรแกรมเราเป็นขายขาดนะครับ ต้องบอกก่อนขายซื้อครั้งเดียวนะครับ ไม่ต้องจ่าย ค่าอะไรทั้งสิ้นครับ ยกเว้นกรณีค่าเช่าเซิร์ฟเวอร์รายปีเท่านั้นนะครับ ที่ลูกค้าต้องจ่ายเพิ่มครับ ปีหนึ่งไม่เกิน สามพัน บาทนะครับ สองพัน ถึง สามพัน บาทครับ ขึ้นอยู่กับ เจ้าแต่ละเจ้านะครับ ซึ่งอันนี้เราเดี๋ยวรู้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ rate ราคาก็อยู่ประมาณ สองถึงสามพัน บาทนะครับ ในการเช่าเซิร์ฟเวอร์รายปีนะครับ ที่จะวาง hosting แล้วลูกค้าสามารถเอาไปทำโปรโมชั่นทำเกี่ยวกับระบบ ไลน์ ระบบออเดอร์ออนไลน์ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ สั่งซื้อตัวนี้นะครับ เรามีส่วนลดพิเศษมากมายนะครับ ผมต้องบอกก่อนมากมายนะครับ ราคานี่ถูกกว่าในท้องตลาดแน่นอนนะครับ ลูกค้าได้โปรโมชั่นมากมายแน่นอนนะครับสำหรับ ตัวของโปรแกรมของเรานะครับ สุดท้ายนะครับถ้ามีท่านสงสัยหรือต้องการทำงานเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถเข้ามาที่เว็บไซต์ บี เอส เอส ขีดกลาง คอม ดอท คอม ได้เลยนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับรายละเอียดการทำงานต่างๆของตัวโปรโมชั่นนะครับ ว่าโปรแกรมแต่ละตัวนะครับทำงานยังไงได้บ้างนะครับ สินค้าเรามีอะไรบ้างนะครับ เช่นนะครับ เราเข้ามาดูรายการสินค้านะครับ แล้วก็เลือกดูได้เลยนะครับ แต่ละตัวก็จะมีวิดีโอนะครับ สาธิตการทำงานทุกอย่างนะครับ สำหรับร้านค้าอะไรก็ดูได้นะครับ คือผมทำไว้หมดแล้วนะครับ เป็นร้านเล็กร้านใหญ่นะครับ ดูได้เลยเช่นเดียวกัน สุดท้ายนะครับ ผมขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่รับชมรับฟังกันมานะครับ เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วณตอนนี้นะครับ เสียงอาจจะมีขายบ้างหาดบ้างนะครับ เนื่องจากว่าเราเป็น สัญจรนะครับ วางนอกพื้นที่นะครับ ส่วนลูกค้าที่ดูทางออนไลน์ทาง YouTube นะครับ หรือทาง Facebook นะครับ ก็ หากท่านสงสัยก็พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างหรือโทรสอบถามผมได้นะครับ ส่วนลูกค้าที่อยู่ด้านหน้านะครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้วนะครับ จบวิดีโอที่ผมกำลังสาธิตตัวนี้นะครับ ท่านสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ผมขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่รับชมรับฟังกันจนจบนะครับ หากมีข้อสงสัยใดๆนะครับ สามารถนะครับโทรสอบถามเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ หก หนึ่ง ห้า สี่ สาม สอง นะครับ ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ หก หนึ่ง ห้า สี่ สาม สอง นะครับ ผมจะให้คำตอบนะครับ และคำปรึกษานะครับ ทุกๆคำตอบนะครับ ที่ท่านอยากจะรู้นะครับ สุดท้ายผมขอขอบคุณอีกครั้งนึงครับกราบสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ